คืออะไรถ้ามรกต
อ่าอันนั้นทำมากดใช่ไหม
นั่นเลยถ้ามรกต
เอออันนี้
ไอ้แต่ก่อนนั่นเหรอ
นี่นี่ขับเรือแล้วก็เลี้ยวขวาไป
นี่ เออทำมากดดังเออ
เลี้ยวขวาไป นี่แหละถ้ามรกต
อันนี้เหรอถ้ามา
เออ นั่นน่ะเวียนแป๊บเดียวเออ
ไอ้ ขับเรือแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาไป
อืม
เห็นไหม
ไปทำมากด
เพราะมันจะอยู่ใจกลางอยู่แถวนี้เหรอ
นั่นน่ะอยู่กันนั่นน่ะอยู่กันนะ
ใช่ครับ
เออ
เนี่ยแหละถ้าวันไหนเราที่ที่เกาะมุกใช่ไหมไปไปเที่ยวก็ให้เขามารับตรงนี้
เออ
ก็ถูกกว่าเราไปขึ้นที่ท่าเรืออีก
อืม
เออเนี่ยผมไม่รู้อ่ะ
แต่
มันมีก็ไม่มี
มันจะเป็นเขา
เขามาเกิดตรงนี้
ใช่
ไม่มาเอาจุดก่อน
เกิดเสร็จทีเดียวเลยเนี่ยที่หลายรอบ
ร้อนไหม
นั่นแหละที่ที่ที่ว่าผมซื้อมาเราไปปักเอง
อ่า
มันมีอยู่
อ๋ออ๋อนั่นน่ะมันมีสะพานอยู่พี่
ใช่ครับมีสะพานเดิน
มีสะพานเดิน
โอ้เออใช่ใช่
สะพานมามา
อืม
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่ลุ้นนะ